ไม่ต้องกลัวขาดวิตามินเหล่านี้ในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ เพราะร่างกายเรามี การบริโภคโปรตีนจากพืชทดแทนเนื้อสัตว์ร่างกายจะขาดวิตามินเหล่านี้ค่ะ นั่นก็คือวิตามิน บี สิบสอง ธาตุเหล็ก สังกะสี กลุ่มของวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่ได้พูดไปนะคะ จะมีอยู่ในเฉพาะแค่เนื้อสัตว์เนื้อแดงเท่านั้นค่ะ แต่เราไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าหากเราเนี่ยงดรับประทานเนื้อสัตว์เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยยังมีวิตามินและแร่ธาตุเหล่านั้นเพียงพอค่ะ ไม่ก่อให้เกิดอันตรายในช่วงเวลาสั้นๆค่ะ แต่หากว่ามีความกังวลนะคะ ว่าเราจะขาดวิตามินเหล่านั้นนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อสัตว์แปรรูปจากพืชนะคะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สามารถเลือกรับประทานผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ที่มาจากพืชไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองหรือนมอัลมอนด์นะคะ ก็จะเติมแคลเซียม วิตามิน แร่ธาตุต่างๆนะคะ ก็ไม่ทำให้เราเนี่ยสูญเสียวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นในร่างกายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการลดเว้นเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการขาดสารอาหารตัวใดตัวหนึ่งเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลที่จะได้รับในอาหารจากสัตว์นะคะ แล้วก็ไขมันอิ่มตัวได้ด้วยค่ะ หวังว่าหลายๆท่านนะคะ คงจะได้รับข้อมูลจากนักกำหนดอาหารไป แล้วก็อิ่มบุญอิ่มท้องแล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะ